เอานะครับผมสำหรับลาวพัฒนาของเรานะครับผมก็ออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะเอาก็โชคดีคือเก่านะครับเพื่อนๆได้เฮอีกคือเก่านะครับเอาใครโชคดีบ้างก็ยกมือขึ้นนะครับ นะครับผมในชุดของในงวดวันที่สิบเก้านะครับที่ผ่านมาออกไปสดๆร้อนๆนะครับก็ออกมาที่หลักสิบไปที่เลขศูนย์นะครับหลักสิบเลขศูนย์นะครับ หลักหน่วยนะครับไปที่เลขแปด ก็มาที่คู่ศูนย์แปดเลขออกไปที่ศูนย์แปดล่างหกสองบนนะครับ ในแต้มรวมของเรานะครับก็มาที่แต้มแปดบนล่างเลยนะครับมาที่แต้มแปดเอาหลักสิบหลักหน่วยโอเคผ่านนะครับแต้มรวมผ่านนะครับเนาะนะครับแต้มเดียวเข้าบนล่างนะครับแล้วก็จับชุดมานี่นะครับเนาะ ก็เป็นชุดสามสิบสามคู่นะครับแล้วก็ไปที่คู่ศูนย์แปดก็คือชุดเด่นเลยนะครับเนาะตัวนี้เป็นสีเขียวอ่อนนะครับเนาะนะครับยี่สิบสามคู่นะครับศูนย์แปดตัวนี้เป็นสีเขียวอ่อนนะครับแต่สีส้มๆนี่ตัวเด่นนี้เข้าให้ไปที่ศูนย์แปดไม่มาศูนย์แปดโอ้ยไม่มาให้สามแปดนะมาศูนย์แปดนะครับแล้วก็ตัววิ่งนะครับก็เข้าไปที่เลขแปดเลยนะครับเนาะเลขออกไปที่ ศูนย์แปดนะครับในคู่ล่างนะครับ ศูนย์แปดนะ ศูนย์แปดนะครับ นะครับคู่บนก็ออกไปที่แปดหกสองนะครับ แปดหกสอง นะไปที่คู่ศูนย์แปดเนาะ นะครับในชุดนี้ก็เข้าไปที่ วิ่งแปดนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับเลขเด่นของเรานะครับเนาะตัวนี้นะครับเด่นที่สุดก็คือแปด นะครับมาห้าตัวเลยนะครับเนาะ ในสูตรนะครับตัวนี้นะครับสูตรที่หนึ่งนี้มาเลขสองนะครับมาบนนะครับสองมาบนใน เลขเด่นในสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองนี้มาที่แปด คู่ล่างนะครับไปคนละทางนะครับเนาะไม่จับคู่กันมาแล้วตรงกลางนี่นะครับเนาะหกเจ็ดแปดมาที่แปดนะครับ ชนกันสามตัวนะครับหกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดมาสองตัวมาหกกับแปดนะครับ มาหกกับแปดหกไปบนนะครับแปดไปล่างจับมาที่เลขแปดก็มาเลยสูตรที่นี้นะครับเนาะเนี่ยพี่ว่าพี่บอนี่ก็มาสองตัวนะครับมาหก บนแล้วก็ล่างแปดพระเอกของเราก็เข้าไปที่เลขแปดนะครับพระเอกเข้าไปที่เลขแปดนะครับ สำหรับชุดสี่ตัวนะครับก็มาที่เลขแปดนะครับ แต่ชุดสองตัวตัวนี้นะครับหลุดแล้วนะครับเนาะหลุดนะครับเพราะว่าหนึ่งกับสามนะครับหนึ่งกับสาม นะครับเลขตัวนี้หนึ่งกับสามนะครับ อ่ามันมีสองตัวมันก็เสียหลุดอยู่นะครับเอานะครับตัวนี้ก็หลุดไปเนาะนะครับสำหรับ สองตัวนะครับมันก็บคือยังเลขสี่ตัวนะครับสองตัวแต่ตัวนี้นะครับก็ยังเข้าตัวกลางเหมือนเดิมนะตัวนี้ยังเข้าตัวกลางนะครับแปดกับเก้าสองตัวนี้นะครับตัวหลักนะครับเนาะตัวหน้ากับตัวหลังนี้เราเพิ่มมานะครับตรงกลางก็ยังเข้าเหมือนเดิมสองตัวนี้นะครับสองตัวนี้ เนี่ยสองตัวนี้สำคัญนะครับเอานะครับผมสำหรับในงวดต่อไปกับไปกันต่อนะครับเข้าไปที่คู่ศูนย์แปดเอารับทรัพย์กันไปนะครับ สำหรับในงวดต่อไปนะครับ วันจันทร์ที่ยี่สิบสองนะครับเดี๋ยวเราสิไปลุยกันต่อเลยนะครับเนาะสูตรนี้นะครับเดินยาวต่อเนื่องเลยนะครับเนาะ เอายาวต่อเนื่องเข้าล่างเข้าล่างเข้าล่างเข้าบนล่างเข้าล่างเข้าบนล่างเข้าล่างเข้าล่างเข้าบนล่างเข้าบนล่างเข้าบนเข้าบนล่างเข้าบนล่างเข้าบนเข้าบนเข้าบนเข้าล่างเข้าบนเข้าล่างงวดล่าสุดนี้ก็เข้าไปที่เลขล่างนะครับคู่ล่างเนาะนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะ ประมวลผลออกมาแล้วได้ตัวเดิมนะครับได้ตัวเก่านะครับเพื่อนเนาะได้ตัวเก่า ในงวดนี้ได้ตัวเก่านะตัวเก่าก็ตัวเก่าเลยนะครับเนาะ ถ้าจับคู่ออกมาก็เหมือนงวดที่ผ่านมาเป๊ะเลยนะครับ นะครับเอาตัวเก่านะครับเนาะได้ตัวเดิมนะครับ นะครับได้ตัวเก่าตัวเดิมเนาะนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับ จับคู่กันเลยนะครับจับคู่กันเลย นะครับเนาะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับได้ตัวเดิมนะครับเนาะได้ตัวเดิมนะครับต่อไปนะครับเนาะก็แต้มของเรานะครับแต้มของเรามาเลยนะครับ นะครับสำหรับแต้มของเรานะครับเนาะนะครับในชุด สูตรที่สองนี้ก็เดินยาวนะครับคุมบนล่างได้ดีนะครับในแต้มชุดนี้นะครับ คุมบนล่างได้ดีนะครับ เดินยาวต่อเนื่องนะครับ จนมาหอดงวดล่าสุดนี่นะครับ นะครับก็เข้าบนล่างนะครับเนาะแต้มเพราะว่ามันเป็นแต้มเดียวนะครับก็คือแต้มแปด นะครับก็ไปที่คู่บนแต้มแปดคู่ล่างก็แต้มแปดนะครับ แต้มเดียวกันทั้งบนล่างนะครับ แต้มเดียวกันบนล่างเนาะนะครับ แต้มเดียวกันบนล่างนะครับแต้มแปดเนาะ นะครับ เอานะครับผมสำหรับในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วนะครับได้ไปที่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดศูนย์นะครับแต้มรวมนะครับ หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าหก แปดศูนย์นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เขาจับแต้มเลยนะครับเนาะตัวไหนเข้าแต้ม แต่ว่าแต้มสูตรที่หนึ่งของเขาก็เดินดีนะครับเดินเข้าดีนะครับ เดินเข้าดีเหมือนกันนะครับสูตรที่หนึ่งก็เข้านะครับบนล่างเลยนะครับ จับแต้มเลยนะครับศูนย์สามก็มีสามแต้มนะครับศูนย์สามมีสามแต้มเนาะ ศูนย์สามมีสามแต้ม ศูนย์ห้าก็มีห้าแต้ม ศูนย์หกก็มีหกแต้ม ศูนย์เจ็ดไม่มีมีศูนย์แปดตัวเดิมนะครับแปดแต้มศูนย์ศูนย์ก็มีศูนย์แต้ม หนึ่งสามสี่แต้ม หนึ่งห้าหกแต้ม หนึ่งหกเจ็ดแต้มไม่มีหนึ่งเจ็ดแปดแต้ม หนึ่งแปดเก้าแต้มไม่มีหนึ่งศูนย์หนึ่งแต้ม สามสามหกแต้ม สามห้าแปดแต้ม สามหกเก้าแต้มไม่มีสามเจ็ดศูนย์แต้ม สามแปด หนึ่งแต้ม สามศูนย์สามแต้ม ห้าสามแปดแต้ม ห้าห้าศูนย์แต้ม ห้าหกหนึ่งแต้ม ห้าเจ็ดสองแต้ม ห้าแปด สามแต้ม ห้าศูนย์ก็ห้าแต้มโอ้ห้านี่ติดหมดเลย หกสามเก้าแต้มไม่มีหกห้าหนึ่งแต้ม หกหกสองแต้ม หกเจ็ดสามแต้ม หกแปดสี่แต้ม หกศูนย์หกแต้ม เจ็ดสามศูนย์แต้ม เจ็ดห้าสองแต้ม เจ็ดหกสามแต้ม เจ็ดเจ็ดสี่แต้มไม่มีเจ็ดแปดห้าแต้ม เจ็ดศูนย์เจ็ดแต้มไม่มี แปดสามหนึ่งแต้ม สามแต้ม สี่แต้ม ห้าแต้ม หกแต้มแปดแต้มโอ้โหหมดพอดีเลยนะครับเนาะ ทั้งหมดนี่สี่สิบสองคู่นะครับจะได้กี่คู่นะครับงวดนี้เนาะ นับไปเลยนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามสิบห้า ได้สามสิบห้าคู่นะครับงวดนี้ เพราะว่าแต้มนะครับเนาะมันอยู่ที่แต้มนะครับ สามสิบห้าคู่นะครับ ในแต้มนะครับเนาะนะครับ ในชุดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะแยกสามสิบห้าคู่ออกมานะครับ นะครับเนาะก็จะได้ออกมาที่ตรงนี้นะครับสามสิบห้าคู่นะครับ สามสิบห้าคู่นะตรงนี้ นะครับเนาะเอานะครับผมเดี๋ยวเราจะค่อยมาจับตัวเด่นกันต่อนะครับเนาะสามสิบห้าคู่นะครับ ในชุดนี้เนาะนะครับตัวเด่นของเราก็โอ้โหนะครับเนาะ มาดีเหลือเกินนะครับเนาะใน แต่ในเลขเด่นนะครับเนาะเลขเด่นนะครับ ในหกสูตรทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวห้องนี้มาจับอีกรอบหนึ่งคือเก่านะครับเนาะก็คือเอาเลขเด่นมาจับนะครับก็จะได้กี่คู่นะครับแต่ว่าถ้าเฮาสิจับนะครับก็เอาสูตรสี่ตัวมาจับเลยก็ได้นะครับ เอาสูตรสี่ตัวมาจับนี่ก็จะได้ นะครับถ้าได้คู่เด่นคู่ไหนก็เอาคู่นั้นเป็นคู่เด่นเลยนะครับเนาะสูตรสี่ตัวนี้ก็เดินดีมากๆเลยนะครับ สูตรสี่ตัวนะครับ ในเลขชุดนี้เนาะนะครับ ถ้าเราจะไปที่สูตรสี่ตัวนะครับ สูตรสี่ตัวนะครับ เอาลองดูนะครับลองดูในงวดที่ผ่านมานี้นะครับใช้สูตรเดียวนี่เป็นยังไงนะครับแล้วก็นี่เป็นสูตรสี่ตัวนะครับสูตรที่เจ็ดนะครับ ก็มาที่ แปด หกสอง ก็มาที่คู่ล่างเนาะศูนย์ แปด นะครับก็มาสองตัวนะครับศูนย์แปด นะครับ มาสองตัวเลย นะครับแล้วก็มาหลักร้อยด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับเนาะเลขออกไปที่ศูนย์ห้าศูนย์นะ ศูนย์ ห้าศูนย์ แปด หกสอง นะครับ การประมวลผลก็ใช้ พัน ร้อยแล้วก็สิบ บวกเก้าเพราะว่าเขาบวกเก้ามาแต่แรกแล้วนะครับ ตัวบวกเก้าตัวนี้มันจะมาตกตัวที่สองนะครับ ตกตัวที่สองนะครับตัวนี้ไม่ใช่นะครับตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่แรกนี้ไม่ใช่นะครับเราบวกมานี่มาตกตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้เราเพิ่มนะครับเนาะเราจะเอาสองตัวนี้สำคัญตรงกลางนี้นะครับ ศูนย์บวกแปดก็จะได้แปดแปดบวกหกก็จะได้สี่ สี่บวกเก้าก็จะเป็นสามนะครับตรงนี้ตรงนี้จะได้สามนะครับ ตรงนี้จะได้สาม สามไปอีกหนึ่งก็จะเป็นสี่นะครับแล้วเพิ่มไปอีกหนึ่งก็จะเป็นห้า ตัวนี้ก็เพิ่มลดลงไปก็เป็นสองให้มันเรียงแต้มนะครับสองสามสี่ห้านะในงวดนี้ สองสามสี่ห้านี่คือตัวเด่นนะครับเนาะถ้าเราเอาสองสามสี่ห้านี้มาจับเลย นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับก็ได้เหมือนกันแต่ก็ต้องดูตัวเด่นด้วยนะครับ สองสามสี่ห้าก็อยู่ในนี้ก็มีไม่กี่คู่นะครับ ถ้าเป็นสองสามสี่ห้านะครับ ในเลขเด่นตัวนี้เนาะ นะครับ ในสูตรสี่ตัวนะครับสอง สาม สี่ห้า นะครับในเลขเด่นสามสี่ตัวนี้นะครับ สองสามสี่ห้าก็จะมีสามศูนย์สามก็จะมีสามนะ สาม ห้า นะครับสาม ห้า นะครับ สาม นะครับ ต้องไปดูเลขเด่นนะครับว่าจะเด่นไปที่ตัวใดนะครับจะมีสามและห้าหรือไม่นะครับ สามสี่ห้านะครับสามสี่ห้า ตัวนี้ก็มีห้า นะครับ ตัวนี้ก็มีสาม นะครับ ตัวนี้ก็มีสาม ตัวนี้มีห้า นะสามสี่ห้าเนาะก็มีห้า นะครับ สามสี่ห้านะครับตัวนี้ไม่มีสามสี่ห้าก็จะได้ตัวเด่นออกมาเป็นแบบนี้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าคู่นะ สิบเก้าคู่นะ ตรงนี้เนาะ สิบเก้าคู่นะ ถ้าเอาสูตรที่สูตรสี่ตัวนะครับเดี๋ยวเราต้องมาเบิ่งหกสูตรนะครับสูตรที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับเอานะครับผมสำหรับในตัวนี้ก็เดินดีมากๆเลยตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้เราสองสามสี่ห้านะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเก้าคู่นะครับเนาะตัวที่เราวงสีแดงสิบเก้าคู่นะครับสำหรับในรอบนี้นะครับเนาะเอานะครับเดี๋ยวจะค่อยมาเบิ่งสูตรอื่นๆนะครับสำหรับเลขเด่นของเรานะครับจับตัวเด่นฟันธงนะครับถ้าตัวเด่นนะครับเราก็เอาไปที่ตัวไหนที่เป็นตัวเด่นนะครับก็ นะครับจะน้อยตัวนะครับจังหวัดที่ผ่านมาก็ถ้าตัวไหนที่มีแปดก็ไม่กี่ตัวนะครับตัวที่มีแปดนะครับ เนี่ยตัวที่มีแปดก็มีไม่กี่ตัวนะครับ ตัวที่มีแปดมีหนึ่งสองสามสี่ นะครับ แล้วก็ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าคู่นะครับตัวที่มีแปดนะครับ หนึ่งสองสาม สี่นะครับ สี่แล้วก็ ห้า หก เจ็ดแปดเก้านะครับเก้าคู่นะครับ ตัวที่มีแปดนะครับเอาในงวดต่อไปนะครับ ในงวดต่อไปนะครับเราจังค่อยมาว่ากันต่อนะครับสำหรับตัวนี้ได้ไปแล้วสิบเก้าคู่นะครับสิบเก้าคู่เด่นนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะเอาละครับผมสำหรับในคลิปนี้อาจารย์เพียงสมิลานเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ